สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่หมู่เกาะชุมพรนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปเที่ยวกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นสะพานไม้ น่าจะเป็นไม้ ไม้หรือหิน หิน <laughs> เคาะดูค่ะ เป็นป่าโกงกางนะคะ ธรรมชาติสวยค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นจะเป็นชื่อของโกงกาง โปรงโปรงขาว โปรงขาว นี่ก็จะเป็นด้านในเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราก็เดินต่อไปทางนู้นนะคะ นู่นทางนู้นค่ะ ถึงช่วงตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก ประมาณว่าที่เอ่อพักชมวิวนะคะ รอบด้านป่าธรรมชาตินะคะป่าโกงกาง รอบด้านเลยค่ะ ชอบสะพานมากเลยอ่ะ อืม ไกลถึงนู่น เดี๋ยวเดินเข้าไป ก็จะมามีจุด จุดวงกลมตรงนี้ค่ะ แล้วก็นะเดินต่อไปทางนู้น ด้านในอะค่ะ บรรยากาศเงียบมากเลย เขาเขียนว่าระวังอันตรายจากลิง ระวังลิงแย่งสิ่งของ ห้ามให้อาหารลิง ข้างในน่าจะมีลิงนะคะ ไปค่ะ ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าอะไรนะคะ เอ่อ ไม่ได้เขียนป้ายบอก เหมือนกระดูกปลาหรือว่า อะไรประมาณนี้ค่ะ ใส่ตู้โชว์ไว้ค่ะ บริเวณด้านในก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะมีห้องน้ำห้อง ห้องน้ำชายหญิงค่ะ จากบริเวณนี้ก็ จะมีทางเลี้ยวค่ะ มาด้านขวาแล้วออกทางนู้น เดินกันไปนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เขียนไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางแยกนิดหน่อยสะพานแยก มีแบบให้ ทางขวาทางซ้าย ตรงไปอะไรอย่างเงี้ย จะเดินทั่วหรือเปล่าเนาะวันนี้ รับน้ำหนักไม่เกินสิบห้าคนค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ ข้างบนก็น่าจะเป็นสะพาน อ๋อ ถึงจุดที่สวยๆแล้วค่ะ นี่เราก็ได้เดินขึ้นมาบนสะพานแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ขึ้น ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนก็จะมอง มองเห็นเป็นป่าทึบเลยค่ะ นี่หันกลับนะคะ หันหลังที่ว่า ที่ว่าทางเดินขึ้นมาค่ะ จะเป็นสะพานแขวนนะคะ ที่ยืนที่ยืนอยู่เนี่ย แล้วก็มีลำคลอง แล้วก็ป่าโกงกางค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาตรงกลางสะพานแล้วนะคะ กลางสะพานก็ ลงสู่ทะเลค่ะ ทะเลที่ว่าเป็นหมู่เกาะนะคะ แต่ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะคะ ให้ดูบริเวณรอบ รอบๆก่อนค่ะ บริเวณรอบๆนี่ก็ จะเป็นธรรมชาติ เนี่ยค่ะ ทางเดิน ทางเดินจะแบบ เดินมันมีทางเดินหลายสายอะสะพานอะ ก็ให้แบบเหมือนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบ อ่า ระบบเชิงนิเวศอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ช่วงนี้เอ่อด้วยสถานการณ์ วิบวับวิบวับก็เลย มีนักท่องเที่ยวน้อยวันนี้ ทีนี้เราก็จะเดินลงกันนะคะ มีร่องรอยของลิงด้วยค่ะ <laughs> อุจจาระลิงค่ะ ก็อยู่ก็ <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วค่ะ ก็ดูบริเวณ รอบๆค่ะ ก็จะเป็นป่า ตรงนู้นก็เป็นทางเดิน ตรงนี้ก็เป็นทางเดินลงมาอีกค่ะ เสียงปลาตัวใหญ่ ด้านนอกนู้นจะเป็นทะเลนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ใบไม้ สีเขียว เป็นทางออกแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าของอ่าวทุ่งมะขามนะคะ เนี่ยค่ะ